สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ เราก็ได้เตรียมมื้อเที่ยงให้กับเอ่อ อาจารย์นะคะ แล้วก็ช่าง ที่เอ่อมาบูรณะพ่อปู่แม่ย่านะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เราไม่ได้ลงคลิปขั้นตอนการทำให้ดูนะคะ เราก็ทำเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเอ่อ หลังจากที่เราเตรียมอาหารเที่ยงให้กับ เอ่อช่างแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียม อาหารที่จะเอ่อใช้ เลี้ยง เอ่อ กับแขกในช่วงเย็นอีกนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายเราจะมีการประชุม เอ่ออีสาน ที่วัดนะคะ สมาคมเอ่อที่สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีของเรานะคะ เราจะต้องไปเตรียมงานมื้อมื้อเย็นกันต่อนะคะ ตอนนี้ ก็น้องๆก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะคะเอ่อก็จะมีเอ่อ แขกนะคะ เข้าร่วมการประชุมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านนะคะ วันนี้เราก็จะเลี้ยงกันที่เอ่อสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเราทำอะไรให้กับช่างนะคะ เป็นอาหารจานเดียวนะคะ เราทำเป็นคะน้าหมูสดนะคะ ไข่ดาว ให้กับช่างนะคะ
ร้อนไปกินเขาลูกแล้วของก็
ดูหน้าตานะคะ อร่อยหรือเปล่าเนาะ อร่อยไม่อร่อยดูตอนท้ายนะคะ เอฟ ซี
กินเขา
นี่นะคะ
กินข้าว
เอ่อ สองท่านนะคะวันนี้ เราจะมากินเอ่อมาทานข้าวมื้อเที่ยงกันนะคะ กับน้องเนี่ย
ดีครับ
น้องช่างนะคะ น้องช่าง ไอ้ที่พ่นสีพ่อปู่แม่ย่านะคะ วันนี้เมนูเปลี่ยนนะคะ เอฟ ซี ตอนแรกคุยกันไว้ว่า จะทำส้มตำให้น้องทานด้วยนะคะ แต่วันนี้เมนูเปลี่ยนเป็นไงฝีมือทานได้ไหมคะ
ได้ครับผม
<laughs> น้องได้ทานเอ่อหมูชิ้น
โอเคโอโอเคเลยครับ
หมูชิ้นผัดใส่คะน้านะคะคะน้านี่ปลูกเองนะจากสวน ก็ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปที่เป็นเกี่ยวกับประวัติพ่อปู่แม่ย่าให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ อ่ะเนี่ยนะคะ อาจารย์ อาจารย์ทานข้าวค่ะ อาจารย์แบบว่ากำลังตื้นตันนะคะ ฝีมือหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ บอกว่ากำลังนั่งมองอยู่ว่าจะทานได้หรือเปล่านะคะ <laughs>
อาจารย์เนี่ยนะ เป็นคนที่สร้างอาณาจักร นะ
เออเนี่ยอาจารย์นะคะ อาจารย์บอกว่ากับข้าวเอ่อฝีมือหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ อร่อย
อะไรทนายลุงพลนี่สุดยอดนะ
ค่ะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้เมนูเปลี่ยนนะคะ น้องบอกอดกินส้มตำเลย <laughs> อากาศร้อนๆนะคะ
อีกหลายวันครับ
ก็อยากทานส้มตำกันนะคะ
อาจารย์กินหมด
เพราะว่า อ่ะ ก็เป็นคนบ้านบ้านอีสานกันเองนะคะ บ้านเราเองนะคะ
อยู่โคราชครับผมอยู่โคราช
อ๋ออยู่โคราชน้องอยู่โคราชนะคะ ก็เราจะอยู่กันอีกหลายวันนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวคงได้กินส้มตำกันนะคะ
บอกเอชีอาจารย์ทองนั่งอยู่
อ๋อ
อยู่เฉยๆวะ
เรานั่งทานข้าวนะคะ ก็จะนั่งไปพูดไปนะคะ คุยไปกับช่างนะคะ เพราะว่าหลังบ้านก็เพิ่งได้เจอน้องเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็ เอ่อน้องทำงานเนี้ยมานานหรือยังคะ
ทำงานเอ่อสำหรับงานเนี้ยผมทำมา
ปีนึง
ปี ประมาณ สามเดือนครับปีสามเดือน
อ๋อปีกับสามเดือนนะคะ เป็นเอ่อพ่อถ่ายทอดวิชาให้เนาะ
ใช่ครับ
เป็นอาจารย์อาจารย์สายทองนะคะ
อาจารย์สายทองแสงรามครับ
อาจารย์สายทองแสงรำนะคะ เดี๋ยววันละเอ่อคลิปหน้านะคะ เราจะมาคุยกับอาจารย์กันนะคะ ว่าเล่าประวัติความเป็นมาของพ่อปู่แม่ย่าเนาะ ที่ที่ได้เอ่อนำพ่อปู่แม่ย่ามาไว้ที่หน้าสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีกันนะคะ
ว่าไม่ โยกมาถึงหน้าปุ้ยโซโทรมาแล้ว
ครับ
ไม่โทรมาแล้ว
ตอนที่ทำพ่อปู่แม่ย่านี้น้องไม่ได้มาเนาะ
ไม่ครับ
เออ เพราะว่าไม่เห็นหน้านะคะ
บ้านปุ้ยโทรมาแล้ววันนี้มาหาอาจารย์
ก็จะมาแต่อาจารย์สายทองนะคะ
มาแต่อาจารย์สายทองครับ
มาแล้ว
ใช่ เพราะว่า
ผมเพิ่ง
มาแล้ว
มาเจออาจารย์สายทองครับ
ปูมาแล้ว
เออ เพิ่งมาอยู่นะคะ
ปูมาแล้ว
ครับผม
มาอยู่อาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาให้เลยนะคะ ก็
ศิษย์เอก
ก็รอดู
ของพ่อ
รอดูฝีมือกันนะคะ <laughs>
ไม่ บอกปู่มาหาอาจารย์แล้ววันนี้หยดแล้วหยดแล้ว
เดี๋ยวนี้ลงสีขาวเลย
อ๋อ
ลงสีขาวเสร็จผมจะลงสีแดงเลยวันนี้
อืม
ไม่หยดแล้วน้องรักของพี่ปู่มาแล้ว ปู่โทรมาหาอาจารย์สะทองแล้ว
อ่ะ จะให้น้องนะคะ น้องที่เป็นช่างนะคะ ได้คุยกับ เอฟ ซี ก่อนว่า เอ่อ วันนี้ ที่จะทำ บูรณะพ่อปู่แม่ย่านะคะ น้องจะพ่นสียังไง อันนี้สัมภาษณ์ลูกมือของอาจารย์สายทองก่อนนะคะ
ครับ ครับผม
เอฟซี
ได้เลยครับ องค์องค์ที่ทำอยู่นะครับนี่จะเป็นเอ่อ เศียรเนี่ย เศียรกับหาง จะเป็นสีทอง หลัง ก็จะเป็นสีทอง แล้วก็
พ่อชอบ
สังวานก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะฮะ หน้าท้องก็จะออกสีชมพูประกายมุกนิดนึง
ค่ะ
ส่วนลำตัวตรงเกล็ดแถวเกล็ดก็จะเป็นสีมุกครับ นี่แหละครับ องค์นี้ส่วนหินก็จะเป็นแบบ คล้ายหินจริงเหมือนถ้ำนาคาแบบนั้นครับ
บ้านหิน อย่าให้โมโหนะเวลาคุย
สีนาคา
อาจารย์สร้างเรื่องใหญ่เฉยๆ
ก่อนเป็นสีทองผมจะลงสีแดงก่อนส่วนนี้เป็นสีทองนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูฝีมือของน้องช่างนะคะ เป็นอาจารย์สายทองถ่ายทอดวิชาให้กับน้องนะคะ
อืม
ได้ทำ
ต้อง
ก็ ตัวอาจารย์เองก็อยากถ่ายทอดวิชาให้กับลูกศิษย์นะคะ อันนี้เป็นลูกเป็นลูกของอาจารย์สายทองนะคะ
แกสลาแล้ว บอกแกสลาแล้ว
ใช่อาจารย์ก็อายุเยอะแล้วก็อยากถ่ายทอดวิชานะคะ คือแบบว่าจะมาถ่ายทอดตอนตอนที่
ให้ยิ่งใหญ่แทนพ่อ
อ่า ตัวเองไม่มีแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะมีเวลาที่เหลือน้อยนะคะ
สุดยอด สุดยอดเลยขา
ก็ คืออยากถ่ายทอดตอนที่ตัวเองยังยังแข็งแรงอยู่นะคะ
ยังไม่ตาย
จะได้แบบว่าศึกษาหาความรู้กันเยอะๆนะคะสำหรับลูกศิษย์ลูกหานะคะ ก็
อาจารย์ไม่หวงวิชาไม่หวงวิชา
คืออาจารย์สายทองเนี่ย เอ่อท่านได้ นำผลงานหลายๆอย่างนะคะเหมือนคลิปก่อนที่ที่เราลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะท่านได้ทำผลงานให้กับเอ่อสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะคะหลายอย่างภาพวาดที่ติดอยู่ผนังบ้านก็มีนะคะเดี๋ยวเอ่อทางหลังบ้านทนายลุงพลจะได้ ไปทำคลิปตรงนั้นแล้วก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นมื้อเที่ยงเนาะเรานั่งคุยกันกับช่างกับอาจารย์นะคะมื้อเที่ยงแต่ว่า เบื้อง ลึกๆลงไปคือประวัติของพ่อปู่แม่ย่านะคะที่ได้มา ตั้งอยู่ที่หน้าสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะได้คุยกับอาจารย์สายทองนะคะเพราะว่า
เป็นเรื่องใหญ่ที่สร้างที่นี่เป็นเรื่องใหญ่
จะได้ให้อาจารย์เล่าถึงประวัติความเป็นมานะคะว่า
เป็นยิ่งใหญ่
เพราะอะไรถึงได้ นำพ่อปู่แม่ย่านะคะมาตั้งอยู่ที่หน้าสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก่อนที่จะ
ถึงมาสร้างที่นี่เรื่องใหญ่
มีขึ้นมาได้ก็ต้องมีประวัติความเป็นมานะคะ เอฟ ซี ก็อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อของทางเราทางเราได้ทำแล้วก็ได้ปฏิบัติมาเราก็เชื่อในสิ่งนั้นนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะมีความเชื่อที่เหมือนกับเรานะคะอันนี้ ก็บางท่าน
สุดยอดเลยขากู
ถ้าไม่เชื่อก็ ก็ อาจจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะแต่เราเราเชื่อนะคะเราเชื่อแล้วเราก็ทำมาในสิ่งนี้นะคะก็
เป็นเรื่องเนาะ
เราก็มีครูบาอาจารย์นะคะ มีครูบาอาจารย์ได้มาทำมาตั้งเราทำเราปั้นรูปนี้ขึ้นมาเราก็ได้ทำพิธีนะคะพิธีทางศาสนาที่ถูกต้องนะคะก็ตอนนั้นเรายังไม่มีเอ่อช่องนะคะเราก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะคะแต่ว่าก่อนจากนี้ก็คือตั้งแต่เริ่มบูรณะจนถึงสิ้นสุดนะคะทางหลังบ้านทนายลุงพลก็จะได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้เป็นเป็นคลิปที่สองนะคะของวันนี้นะคะก็ช่วงเย็น
จานถอย
นะคะก็จะมีเอ่อ
จอนเขาวะ
เลี้ยง เอ่อ ผู้ที่มาประชุมนะคะเอ่อ
อีสานพิวัตร
อีสานพิวัฒน์นะคะสมาคมก็ช่วงบ่ายก็จะประชุมช่วงบ่ายก็จะประชุมนะคะ
ช่วยคนอีสาน
ตอนเย็นก็จะมีรับประทานอาหารร่วมกันนะคะที่สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะคะอาหารเย็นของเราก็จะ
นี่จะให้ มีอย่าง
ง่ายๆเหมือนกันนะคะไม่ไม่
นะ สร้างอย่างยังไง
ไม่ได้มีพิถีพิถันมากมายเพราะว่าทุกคนที่มาก็ส่วนมากก็มีเอ่อเชื้อสายอีสานนะคะมา
สร้างแง่ ถูกต้อง
มีเชื้อสายอีสานมาเป็นอยู่กันแบบพี่น้องนะคะที่นี่ไม่ไม่ได้อยู่กันแบบ
สวยค่ะยิ่งใหญ่ สุดยอด
เลิศหรูอะไรคือใครไปใครมาก็คือพี่น้องกันนะคะเรารักกัน
พี่น้องเรารักกัน มหาเนี่ย สุรชัยชัยสารพิวัตร
ใช่ค่ะเพราะว่าสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีของเรานะคะก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะทักทายเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ
เดือดร้อนนะฮะ การรับเสมอ
เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็แวะเข้ามาคุยทักทายกับเราได้นะคะเราก็จะมี คลิปสาระ ความรู้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพยายามพัฒนาคลิปนะคะให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน วันนี้ก็รบกวนน้องช่างนะคะทานอาหารทานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะเพราะว่าเราเพิ่งเจอกันเนาะเพิ่งเจอกัน ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยนะคะเราก็จะมาถึงเจอกันครั้งแรกแต่เราก็ทักทายกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะคุยกันเหมือนเหมือนเหมือนรู้จักกันมานานแล้วนะคะ
อาจารย์
แต่กับอาจารย์สายทองเนี่ยเราเจอกันมาหลายรอบแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ได้พูดคุยกันบ้างรู้จะรู้ประวัติคุยกันมานะคะท่านได้ทำงานเอ่อ เกี่ยวกับศิลปะใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านอยู่กับเราหลายวันกว่าจะว่างมาทำเอ่อบูรณะพ่อปู่แม่ย่าให้เรานี้เราติดต่อกันมาจะเป็นปีเลยนะคะเอฟซี
หายากห้าปี
กว่าจะแบบว่ามาทำสีมาตกแต่งให้พ่อปู่แม่ย่าสวยงามนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอฟซีถ่ายเลยว่าอาจารย์ทองมาถึงแล้ว
เอ่อก็ติดต่อท่านกว่าท่านจะว่างเพราะว่าคิวงานของท่านก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ก็
แต่ท่านไม่ดัง
คลิปคลิปนี้นะคลิปนี้เป็นเป็นมื้อเที่ยงของอาจารย์แล้วก็ช่างนะคะ
กับลูกชาย
เป็น ท่านได้
กินข้าว
มาแบบ มาอยู่มากิน
โอ้ เอฟ ซีสุดยอดแล้ว
ที่
แล้วมีคุณหนิงดูแลอาจารย์
สำนักงาน
คุณหนิงดูแลอาจารย์สุดยอดแล้ว
มาอยู่มากินที่สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะคะมามาบ่อยแล้วนะคะเราก็คุ้นเคยกันแล้วนะคะกับอาจารย์แต่กับน้องที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นี้เราเพิ่งเจอกันนะคะเดี๋ยวเราจะ
แต่พี่เป็นน้องกัน
ได้คุยกับเขานะคะในคลิปหน้าเนาะ
เดี๋ยว
วันนี้ก็
หนิงเดี๋ยวเอ็งไปถ่าย พอเองต้องยิ่งใหญ่คู่กับพี่
ก็ คลิปนี้นะคะเป็นมื้อเที่ยงของช่างก็กินไปพูดคุยไปกับน้องนะคะก็ก็ไม่ได้เป็นการรบกวนนะคะเพราะว่า กว่าเราจะได้มาคุยกันก็ นานอยู่นะคะก็เนี่ยน้องช่างทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี อร่อยไม่อร่อย เอฟ ซี มาดูจานของน้องกัน เอฟ ซี ค่ะอร่อยไม่อร่อยดูฝีมือนะคะไม่แน่ใจว่าน้องช่างหิวหรือเปล่านะคะ อ่ะอร่อยไหมคะฝีมือพี่หนิง
อร่อยครับ
อร่อย
อืม
อร่อยไม่อร่อยนะคะดูนะคะหรือว่าน้องหิวก็ไม่รู้นะเพราะว่าเมื่อเช้าบอกว่ายังไม่ได้ทานข้าว
ปกติข้าวเช้าไม่ค่อยทานครับ
เออต้องทานนะคะข้าวเช้า
จะทานเที่ยงเลย
ดูอาจารย์อาจารย์ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี ดูโอ้ยอร่อยมากบอก
คือถึงเอฟ ซี ทั้งหมด อาจารย์ช่องเรา
เอ่อคลิปนี้นะคะ ท่านอาจารย์สายทองแล้วก็น้องช่างนะคะได้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อคุยไปทานอาหารไปนะคะน้องบอกไม่ได้รบกวนนะคะ เอฟ ซี ก็ คลิปนี้นะคะหลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้นะคะขออนุญาต ไปจัดห้องประชุมไปดูแลนะคะแล้วก็ได้เตรียมอาหารมื้อเย็นนะคะและช่วงเย็นๆเราอาจจะได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกนะคะว่าการประชุมของอีสานพิวัฒน์สมาคมนะคะ ก็เป็นการขับเคลื่อนนะคะ ของคนอีสานนะคะพี่น้องชาวอีสานนะคะ เอฟ ซี ให้ได้ ดูกันนะคะว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะคะถึงได้เกิดอีสานพิวัฒน์สมาคมนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีเช่นกันนะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็จะมาจะมีพี่น้องมาร่วมประชุมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านนะคะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการประชุมมาแล้วหลายๆครั้งนะคะ ก็ครั้งนี้ก็ จะมี สมาคม จะมีผู้คนนะคะเข้ามาประชุมกันเยอะหน่อยในวันนี้นะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านนะคะถ้ามีโอกาสหลังบ้านทนายลุงพลก็จะลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะว่าคนอีสานเราคนอีสานเราไม่ทิ้งกันนะคะ เอฟ ซี หลังบ้านทนายลุงพลขอลงคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ